วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้นะมาพบกับวัตถุมงคลหลวงปู่จือรุ่นปลดหนี้มหาเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ เป็นรายการพระผงนะครับ วันนี้มีอ่ารายการพระผงมาอัปเดตบอกเลยว่าวันนี้คัดทีเด็ดนะคัดความเข้มขลังนะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะครับ วันนี้วันนี้มีมาให้รับชมทั้งหมดสิบ แปดรายการครับ เดี๋ยววันนี้นะมารับชมพร้อมๆกันพี่นะครับถ้าหากสนใจนะฮะรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ เป็นหมายเลขเดียวกันเลยนะครับนะแล้วก็ยังไงฝากกดติดตามกดอ่าติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับนะเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับนี่ฮะรายการที่หนึ่งเปิดออกมาพี่รายการนี้เข้มขลังกันเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะ รุ่นนี้จะมีสองพิมพ์นะครับนะแต่พิมพ์พิมพ์พุทธศิลป์อ่ากนกข้างกับพิมพ์จัมโบ้กนกข้างนะครับรายการแรกรายการนี้เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อ องค์เทาม่วงผงธูปครับนี่ฮะองค์เทาม่วงผงธูปนะฮะกนกน้ำเทาเนี่ยณวนเวียนพี่เลข code number หมายเลขสี่สิบแปดนะครับเลข code number หมายเลขสี่สิบแปดนะพี่นะรายการนี้กำไลทองคู่นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับนะที่สามร้อยบาทนะครับที่สามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สองเปิดออกมาพี่รายการนี้เปิดออกมานะครับ เป็นเนื้อเทาผงธูปเก้าวัดนะครับเนื้อเทาผงธูปเก้าวัดนะครับนะฮะเก้าวัดศักดิ์สิทธิ์ลงรักปิดทองนะข้าวหลามตัดนะครับด้านหน้านะครับตรงนี้ เลข code number หมายเลขแปดเลขรวยพี่นะครับเลข code number หมายเลขแปดหมายเลขรวยครับรายการนี้พี่นะสวยๆเลยพี่จัมโบ้กันหนกข้างนะครับ รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับเลขแปดเลขรวยด้วยนะขอที่สามร้อยบาทพอพี่รายการที่สองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สามนะครับรายการที่สามผมขอดูใบรายการให้นะครับนะรายการที่สามเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อขาวเกสรนะครับเนื้อขาวเกสรลงรักปิดทองนะฮะนี่ฮะ นี่อ๋อจริงๆด้วยพี่ด้านหลังเป็นเนื้อขาวเกสรลงรักปิดทองนะครับ นี่ฮะ รายการนี้เลข code number หมายเลขยี่สิบห้าครับนะรายการนี้เลข code number หมายเลขยี่สิบห้าพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับรายการที่สี่ครับโอ้โหนะแต่ละรายการผมบอกเลยว่าคัดดุเดือดมาให้เลยรายการนี้พิเศษลายเสือน้ำเงินกระหนกขาวหลังดำหน้ากากเนี่ยฮะ บูโรเดียมทองครับหลังติดเกษานะฮะติดจีวรครับพี่นะครับเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบสองครับนะตอกพิเศษพี่เลข code number หมายเลขเจ็ดสิบสองเนี่ยตอกพิเศษพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่ห้านะครับรายการที่ห้าเปิดออกมาฮะ รายการนี้เป็นเนื้อพิเศษนะครับเทพเจ้าสายน้ำนะครับ masterpiece กนกขาวนะครับรายการนี้นะครับหน้ากากทองเหลืองนะครับนี่ฮะหลังฝังงาช้างนะครับจีวรสายเนี่ยจีวรสายสิญจน์นะครับนี่ ฝังงาช้างนะครับจีวรสายสิญจน์นะครับองค์นี้นะองค์องค์ปฐมฤกษ์นะครับปฐมฤกษ์นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดนะครับนะองค์นี้องค์ปฐมฤกษ์นะพี่นะรายการนี้ขอที่สี่ร้อยพี่นะองค์นี้องค์ปฐมฤกษ์นะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมาฮะรายการที่หก รายการที่หกนะฮะเป็นพิเศษลายเสือน้ำเงินกระหนกขาวหลังดำหน้ากากทองเหลืองหลังติดจีวรและสายสิญจน์ครับ นี่ฮะ องค์นี้นะเลขโค้ดเบอร์มันเลขยี่สิบสามนะครับตอกพิเศษพี่นะฮะเลขสามตอกพิเศษนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับ องค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่หกนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับนะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารก้นคกองค์ขาวสะดือน้ำทองปิดแผ่นทองขาวนะฮะปิดปิดแผ่นทองข้างหลังตัดด้านหลังนะพี่นะเลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลขสามสิบสี่ครับองค์นี้เป็น item ลับนะ item ลับคือของหายากนะฮะ item ลับคือสิ่งของที่หายากพี่นี่ฮะ item ลับคุณนะ นี่ฮะรายการนี้ item ลับนะครับผมขอที่สี่ร้อยบาทพอนะ อี พี นี้ขอที่สี่ร้อยบาทพอพี่รายการที่เจ็ด item ลับนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปด นี่ฮะ รายการที่แปดกับรายการที่เก้าครับนี่โอ้โหนะองค์องค์ limited นะครับรายการที่แปดกับรายการที่เก้าครับรายการที่แปดนะฮะองค์นี้เป็นเนื้อองค์ใบลานพระคัมภีร์หมื่นล้านผสมจีวรหลังตะกรุดทองคู่นี่ครับรายการนี้นะเลขค้นเบอร์ห้าสิบสี่นะครับเลขค้นเบอร์ห้าสิบสี่ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้ขอที่สี่ร้อยบาทพี่นะองค์ที่แปดนะครับต่อมาครับองค์ที่เก้า นี่ฮะ องค์ที่เก้านะครับเป็นรายการนี้พี่เนื้อองค์ดำใบลานพระคัมภีร์หมื่นล้านผสมจีวรหลังตะกรุดทองคู่นะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หกสิบเจ็ดนะครับองค์นี้เลขค้นเบอร์หกสิบเจ็ดครับรายการนี้เอาไปพี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะรายการที่เก้านะครับนี่ฮะ สี่ร้อยกับสามร้อยห้าสิบบาทพี่เอาไปคู่กันเลยนะน้องขอที่เจ็ดร้อยบาทพอพี่นะน้องขอให้เจ็ดร้อยบาทพี่องค์ที่แปดองค์ที่เก้านะนะความคลาสสิกนะครับต่อมาครับรายการถัดไปนะครับรายการที่สิบ รายการที่สิบนะครับเป็นเนื้อเทาผงธูปนะฮะเก้าวัดศักดิ์สิทธิ์นะครับคุกว่านมงคลร้อยแปดนะครับด้านหลังฝังนาคปกครับโอ้โห รายการนี้โคตรสวยพี่ด้านหลังฝังนาคปกนะบริวารสติสังขารเลขคนเบอร์เลขหกสิบสองรวมกันจะแปดพี่หลังนาคปกพี่รายการนี้นะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่นะรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับนะรายการนี้จะคล้ายๆกันเลยรายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อขาวเกสรคุกว่านมงคลร้อยแปดด้านหลังฝังเหรียญเต่าทองครับนี่โอ้โหด้านหลังฝังเหรียญเต่าทองครับเลขคนเบอร์หมายเลขสองสามนะครับพยายามเต่าเรือนพี่นะรายการนี้แบ่งปันเท่ากันพี่นะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกมหาชนวนมวลสารลงรักปิดทองข้าวหลามตัดด้านข้างหลังนี่ฮะ เลขคนเบอร์เลขสี่สองครับรายการนี้เนื้อก้นคกนะผมขอที่สามร้อยบาทพอเนื้อก้นคกองค์นี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบสามครับรายการที่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับพลอยเสกตะไบทองจีวรผงงาช้างตะกรุดทองคำหนึ่งดอกครับนี่ฮะโอ้โห ตะกรุดทองคำนะพี่รายการนี้สะดือก้อนน้ำทองหลังฝังตะกรุดเงินคู่ปิดแผ่นทองครับรายการนี้ตะกรุดทองคำครับพี่นะครับงามๆนี่ฮะ เลขคนเบอร์หมายเลขห้าสิบเก้านะครับเลขคนเบอร์หมายเลขห้าสิบเก้าตะกรุดทองคำพี่รายการนี้ตะกรุดทองคำขอที่หกร้อยบาทนะครับองค์นี้ขอที่หกร้อยบาทครับพี่นะรายการที่สิบสามครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่เป็นตะกรุดทองคำเช่นเดียวกันพี่รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับพลอยตะเสกตะไบทองจีวรผงงาช้างตะกรุดทองคำหนึ่งดอกสะดือน้ำก้อนทองครับหลังตะกรุดเงินคู่เหมือนกันเลยพี่นะครับรายการนี้เลขคุณเบอร์หมายเลขสิบห้าพี่นะองค์ที่แล้วหกร้อยองค์นี้ขอที่ หกร้อยเหมือนกันพี่นะครับขอหกร้อยเหมือนกันพี่คู่ หนึ่งพันหนึ่ง พอพี่นะครับตะกรุดทองคำนะพี่นะตะกรุดทองคำนะพี่นะรายการนี้นะรายการที่สิบสามกับสิบสี่พี่นะครับเอาไปครับคู่ละพันหนึ่งพอพี่นะครับวันนี้พิเศษให้แล้วนะต่อมาครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านะครับขอนำเสนอเป็นองค์ดำเนี่ยองค์ดำกระหนกแดงณวนเวียนกำไลทองคู่นะครับนี่ฮะ โอ้โหนะสวยๆพี่ชายเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขห้าสิบเอ็ดนะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะรายการที่สิบห้า ต่อมาครับรายการที่สิบหกกับรายการที่สิบเจ็ดครับนะฮะสิบหกกับสิบเจ็ดผมว่าเหมือนกันแน่นอนนะครับรายการที่หกกับสิบเจ็ดเหมือนกันแน่นอนแค่ต่างกันที่พิมพ์นะครับนะมาคู่กันแน่นอนรายการนี้นะครับนะทั้งคู่นะครับเป็นเนื้อขาวเกสรพลอยเสกตะไบทองจีวรกำไลเงินคู่สะดือน้ำทองนะหลังฝังตะกรุดคู่นะนี่ครับเหมือนกันเป๊ะครับรายการนี้นะครับฝั่งซ้ายเลขคนเบอร์หมายเลขสิบสามฝั่งขวาเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้าครับรายการนี้นะเป็นรายการที่สิบ สิบหกกับสิบเจ็ดนะครับนี่ฮะสิบหก สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบหกเอาไปพี่นะฮะสี่ร้อยรายการที่เอาไปสามร้อยห้าสิบรายการฝั่งขวาเอาไปที่สี่ร้อยพี่นะครับนะจัดไปพี่นะครับลองเลือกดูที่ชอบถูกใจองค์ไหนนะครับนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆพี่ชายนะครับจัดไปครับนะมาคู่กันเลยรายการที่สิบหกกับรายการที่สิบเจ็ดนะครับเอาไปพี่คู่ละเจ็ดร้อยบาทสามร้อยกับสี่ร้อยพี่เลือกเอานะครับจัดให้พิเศษโปรโมชั่นนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบแปดรายการที่แปดเปิดออกมาพี่รายการนี้นะครับ ดูรายการแป๊บรายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อดำใบลานกำไรเงินคู่นะฮะพลอยเสกเม็ดใหญ่นะฮะหลังปิดทองนี่ครับ โอ้โหเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบแปดครับนะเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบแปดพี่รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบแปดนะครับโอ้โหบอกเลยครับ งามๆพี่นะฮะชอบถูกใจรายการไหนวันนี้มีมาให้สิบแปดรายการนะครับชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณที่พี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ